หอมค่ะ สวัสดีเด้อจ้า มาค่ะ พ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะกับเอื้อย Tutaphafan มาเอื้อยนภามานั่งอัน ดื่มกาแฟหรือว่ากินกาแฟดำเนาะค่ะเนาะอยู่นำสวนหลังเรือนเอื้อยเนาะจ้ะเนาะเบิ่งดอกไม้บาน ดอกฮอร์เทนเซีย บานนี่ก็พันก็จะน้อยเพิ่นก็โรยแล้วค่ะช่วงเดือนนั้นพฤศจิกาธันวานี่ก็อากาศหนาวเพิ่นก็เริ่มเหี่ยวอันลง เมื่อวานนี้เอื้อยก็ตัดเป็นบางดอกด้วยค่ะบางดอกมันก็แก่แล้วนี่ค่ะแก่แล้วมันก็เหี่ยวไปดอกใหม่มันก็ขึ้นมาอีกเนาะค่ะยังงามอยู่จ้ะมาเด้อจ้ะเด้อสบายดีกันทุกคนบ่คะอันเพื่อนๆอันทุกคนก็ได้ก็อันพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้มันเป็นวันเสาร์เด้อจ้ะเด้อวันเสาร์วันหยุดเนาะค่ะเนาะวันหยุดก็เป็นอากาศดีค่ะอากาศดีก็พามานั่งอันจิบกาแฟตอนเช้าๆเนาะจ้ะเนาะ <coughs> มาดคอให้ฟังนำสะออนดอกไม้บานค่ะล้นเหลือเบิ่งพี่นกร้องเพลงให้ฟังนำเนาะจ้ะเนาะฟังพี่นกร้องเพลงให้ฟังนำ เมื่อวานก็ไม้ดอกไม้พันนัก นักกิ่งเนาะค่ะเนาะ เอ้ยก็เลยไปตัดแต่งเพิ่นออก ทำความสะอาดสวนค่ะเมื่อวานเอ้ยก็ได้ อันนี้ใช้ให้ฟังเนาะค่ะเนาะ เรื่องเล่าวันนี้เนาะใช้ให้ฟัง เฮ็ดความสะอาดสวนตามร่องอันขี้หินเนี่ยค่ะ อันที่มันก้อนอิฐเนี่ย สวนเอ้ยมันมีอันพันเอิญอันเถาเนาะค่ะเนาะ เถาหรือว่าอันตะไคร่น้ำ เออเพิ่นตะไคร่น้ำหลายเด้อค่ะ ก็คุใหญ่นึงเมื่อวานเนี่ยออก แต่ว่ายังบ่แล้ว อีกส่วนหนึ่งพุ่น อันแฟนเอ้ยเริ่มมาซอยเมื่อวานเห็นเอ้ยเอ็ดอันมื้อนี้ว่าน่ะมาอันเอ็ดน่ะมองโตนั่งยินมองนี้อยู่ก็สิเป็นหมดมื้ออยู่ดอกว่า คำได้ทำเด้อจ้ะเด้อ คำได้ออกไปข้างนอกก็บ่ได้เอ็ด ก็เป็นมื้ออื่น ถ้ามื้ออากาศดีเอ้ยก็เอ้ยว่าสิทำ คำว่าคำสั่นก็เป็นมื้อนี้เว้าซินี้เนาะค่ะเนาะ ก็ดูสะอาดตาดีเด้อค่ะ ก้อนหินบัดนี้เฮาอันหญ้ามันขึ้นเนาะค่ะหญ้ามันขึ้นแล้วตะไคร่ก็อัน ตะไคร่น้ำก็ขึ้นเสียเพราะมันชื้น ก็เยอะค่ะ อันนี้ก็เล่าให้ฟังเนาะค่ะเนาะเล่าว่าเอ็ดแต่แด่โอ้ยอากาศดีขนาดค่ะ พามานั่งจิบกาแฟค่ะ เบิ่งอันน้ำสวนหลังเหือนดอกไม้บานนั้นอยู่ข้างหลังเหือนอยู่หลังเอยนี่ก็มีความสุขเนาะค่ะเนาะ ความสุขเล็กๆน้อยๆก็ต้องทำเองแม่นบ่อ้าวกาแฟก็หมดถ้วยแล้วเด้อค่ะ วันนี้ก็เอ้ยก็น่าอัน บอกว่าเฮ้อพ่อแม่พี่น้องมีความสุขวันหยุดเนาะค่ะเนาะเฮ้อแฮปปี้เอ็ดแต่ก็ม่วนๆสบายๆเด้อพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ